หัวเข่าเจ็บพี่น้องเอ้ย โอ้ย เจ็บหัวเข่า งอก็บ่ค่อยได้ โอ้ย เหยียดกันเถาะเนาะ งอบ่ค่อยได้ เฒ่าแล้วก็บ่ได้สำบายแล้วพี่น้อง ครอบความเฮาทุกข์เฮายาก เฮามาหาทำมาหากิน อันผู้หนึ่งแฮ่งอายุหลายกว่าป้าเดือนพู้นน่ะ ถามว่าป้าอายุเท่าไหร่ ก็ 70 เท่าใดน้อ ลาวก็ยังเป็นแม่บ้านง่อมๆ อยู่ หาเงินไปให้ลูกใช้ลูกกิน บ่มีเรือนก็หาเงินซื้อที่ซื้อเรือนปลูกเรือน เก็บเงินได้ปลูกเรือนเป็นแสนแล้วพี่น้อง ป้าเดือนก็อยากปลูกเรือนคือกันนะ ซื้อที่ไว้ยังบ่ทันปลูกเรือนอยู่น่ะ อยากไปปลูกไว้ให้เจ้าของนอนเซามีแฮง ยามออกจากนี่ไปได้ไปเซามีแฮงอยู่เรือนน้อยจักหลังหั้นเด้ อยากได้เรือนน้อยจักหลัง พอได้ซุกหัวนอนซามเฒ่า ตอนนี้ซามบ่ทันเฒ่าหลาย ตอนนี้ยังบ่ทันเฒ่าหลายปานใดดอก ยังนั่นอยู่ เฒ่าอีกจักหน่อยมันยังค่อยสิไปบ่รอด มันเจ็บคือ 70 ขึ้นแล้วไปบ่รอด อันนี้ยังทักที่เที่ยไปได้หลายเติบอยู่ รอจังหวะ รอจังหวะฟลุก โอ้ย ปวดหัวเข่าแฮง รอจังหวะฟลุกจั่งค่อยสิได้เฮ็ดเรือน เฮ็ดเรือนจักหลังน้อยๆ พอได้อันนั้น อยากได้บ้านน็อกดาวน์พี่น้อง ไปปลูกไว้บ้านน็อกดาวน์เนาะ แต่ว่าบ่ได้อันนั้นดอก ไปหาซื้อเสาเอาดอก ซื้อเสาเรือนเอา ไปเฮ็ดโครงสร้างแล้วก็เฮ็ดนอน นอน พอได้นอนจักห้อง สันหลังเคียงข้างนี้พี่น้องเอ้ย สันหลังเคียงข้างนี้เจ็บ เจ็บหลัง นึกว่าสิเซา เจ็บหลังแฮง นั่งอยู่ก็เจ็บหลัง นอนอยู่ก็เจ็บหลัง กระดานถึงพื้นก็บ่ได้ เจ็บหลังแฮง <laughs> หลังถึงกระดาน <laughs> เขานอนฟูกนอนเสื่อ เจ้าของบ่ได้นอน นอนกระดาน นอนกระดานกับสาดนี่ล่ะ ผู้ข้าบ่ได้นอนหยังดีดอก นอนนั่นไปเฮือนคือกัน บ่ได้นอนดีดอก ไปหาซื้อฟูกซื้อนั่น เพิ่นก็ถามเพิ่นว่า เอาแข็งๆ เด้อ อย่าเอานุ่มเด้อ เอานุ่มผู้ข้านอนบ่ได้ เพราะว่ายามนอนลงสิมันอันนั้น มันจม มันเฮ็ดจับ เฮ็ดให้เฮาเจ็บสันหลัง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ <laughs> มันสิเจ็บสันหลัง <laughs> หันใจก็บ่ทั่วท้องจั่งซี้เด้ พ่นยาก่อนนอน เอายาไปใส่นอนนี่เนาะ ต้องได้พ่นยาก่อนนอนก่อน ยาหลอดนั้นไปทางไหนน้อนี่ ต้องพ่นยาก่อนนอนกัน บ่พ่นยาบ่ได้ดอก ช่วงหลังนี่อาการบ่ค่อยดี ต้องพ่นยาคุมื้อคุมื้อ ไปเฮ็ดเวียกเมื่อยมาก็พ่นยา พกหลอดยาไว้นำ เอาหลอดยาไปไว้ไสน้อบัดนี้เนาะ โอ้ย ร้อนเด้พี่น้องเอ้ย ข้อยสิได้ไปอาบน้ำใหม่แล้ว ข้อยร้อนแฮงปานนี้ สิได้ไปอาบน้ำซะก่อนแล้ว คันบ่ซั้นมันสิเซา ร้อนมามันร้อนแล้ว มันเซาคืองัวคือควายนี่ หายใจบ่ทั่วท้อง ฮึบฮับฮึบฮับเข้ามา หายใจไม่ทั่วท้อง โอ้ย ไปทางไหนเนาะ โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นยาแล้ว เห็นยาข้อยแล้ว อันเป่ายาแล้วต้องบ้วนปาก บ่บ้วนปากบ่ได้ เดี๋ยวปากเฮาเป็นแผล ยาซุมนี้มันสิบ่นั่นให้เฮา มันสิไปเฮ็ดทำลาย อัน เพราะว่าป้าเดือนเป่ายามาเป็นหลายๆ ปีแล้ว มาเป็น โอ้ย 20-30 ปี คันบ่บ้วนปากออกนี่ ปากเป็นแผล แต่ว่าปากหั้น เขาเอิ้นสมัยแต่กี้เป็นเริมดีดี ใช้แต่ยาสีม่วงกวดปาก บ่เซาจักเทื่อ บัดนี้เอาไปเอามา โอ้ ลืมทำเฮ็ด ลืมเฮ็ดให้